<laughs> มันไม่ทั่วประเทศใช่ไหม
ทักทายหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
แต่งตัวกันชิลมากเลยไปไหนอะ
ชิว
ไปนอน
<laughs> ไปนอน
แต่งตัวไปนอนค่ะ ตอนนี้กำลังไปต่างจังหวัด เสร็จอีเวนต์ก็พุ่งเลย
ใช่ได้ข่าวได้ข่าวมีคนหยุดยาวแล้วครับ
แปลงร่างแล้วก็ หยุดแล้วค่ะ
หยุดยาว
หยุดยาวแล
ยาว้มากๆเลยอ่ะ
ว เออ เพราะว่า เราก็จะไปเที่ยวกันต่ออีกอ่ะก็ใกล้สงกรานต์แล้วไง
อืม
อืม คิดถึงน้องคิมน้องปรินมากๆ
อืม
Hello Malaysia ฝากสวัสดีพี่หมาก เจ้า
เจ้า
เจ้าอ๋อเจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
อุ้ยทำไมทำไมอันนี้คืออะไรอะลูกศรเนี่ย มัน
reply ไง
อ๋อเลือก
อุ้ยแม่ปุ้ย เที่ยวไหน เที่ยวไหน เที่ยวค่ะ วันนี้เราจะไปดูคอนเสิร์ตกันอ้า
วู้
จะไปดูคอนเสิร์ตที่
จัสติน
บีเบอร์ไม่ได้
<laughs>
ไปดูคอนเสิร์ต ที่บอกได้ไหม ที่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
หรือว่าเดี๋ยวเราก็แบบ
บอกว่าไปดูคอนเสิร์ตใครก่อนดีกว่าไหม
เอาไปดูคอนเสิร์ตใครคะ
วันนี้ไปดูคอนเสิร์ตพี่โป้โยคีครับ นักร้องยุค เอ่อ เก้าศูนย์ของเรา
เก้าศูนย์ เพลงพี่โป้มีมีอะไรบ้างอะบีต้องเปิด
<laughs> พี่โป้โยคี เออจะถาม จะถามบีเนี่ย <laughs> ว่าบีรู้จักเพลงพี่โป้กี่เพลงบ้าง
รู้ไหมว่าเขาคิดไว้ว่า เดี๋ยววันนี้จะเปิดอัลบั้มของพี่โป้ฟังไปด้วย
ในรถ
เพราะว่าเดี๋ยวพอไปถึงเราจะได้ร้องตามได้
รู้ แล้วรู้ไหมว่าวันนี้เขาว่าเขาจะไม่เปิดในรถ เพราะว่าเดี๋ยวบีจะหาว่า อ้าวเพลงเมื่อกี้เพิ่งฟังนี่
เอาแล้วถ้าเขาถ้าเขาไม่รู้เลยสักเพลงทำไงอ่ะ
<laughs> เออ
ฮะ
เอาเอาไงทำไงดีครับ
เออ
ทำไงดีครับ ถามถามคุณผู้ชมนี่
ทำไงอ่ะ ต้องเปิดสิ
ควรเปิดก่อนหรือไม่ควรเปิดก่อน
ควรเปิดก่อน
อ๋อเหรอ
ใช่ไหม เพราะว่าเราจะได้แบบ เออ เหมือนทำกันบ้านไงวี
โอ้
เดี๋ยวไปแล้วนั่งนั่งนิ่งงี้
โอ้ทำกันบ้านซะโอ้กระชั้นชิดมากเลยนะ
ก็มันไม่มีเวลา พี่โป้โยคีเพย์บอยใช่ไหม
โยคีเพลย์บอยเมื่อก่อนเนี่ยชอบมากชอบตั้งแต่
โยคีเพย์บอย เพลงอะไร
ตั้งแต่อัลบั้มที่แบบ เฮ้ยเขามีอันนี้มาด้วยนะ เอามาโชว์ก่อน
เพลงอะไรดังสุด
โปรดลงโทษฉัน ตั้งแต่อัลบั้มเนี้ย เนี่ย เนี่ย
นี่เหรอ
เออ เป็นไงล่ะ เอาไว้พี่โป้เซ็นด้วย
อันนี้เอลวิสหรือเปล่า
นี่เขาให้มา
โอ้ยมีเป้าแตกด้วยอ่ะ
ใช่ เขาให้เป็น birthday เขามา
โอ้ยเขาให้เป็น birthday การ์ดมา
เราก็แบบ ใช่ ใช่ แล้วเขาก็จะเอาไปให้แกเซ็นกับมือ
อืม แฟนคลับ
แฟนคลับ แฟนคลับพี่โป้
แฟนคลับแล้วหนึ่ง อย่าลืมถ่ายคลิปเที่ยวลงช่อง YouTube ด้วย
ว้า จริงๆวันนี้ต้องเอออากาศดีมากเลยเนาะ
ใช่วันเนี้ยตอนแรกอะเขาทำใจไว้แล้วว่าจะต้องร้อนมากๆแน่ๆเลย
งง ที่คอนเสิร์ตใช่ป่ะ
ใช่
เอออยู่ดีๆก็แบบ เย็นวุบลงมาแล้วที่เชียงใหม่ฝนตกแล้วตอนนี้พ่อบอกว่านั่งอยู่หลังบ้านริมน้ำใช่ไหมต้องใส่เสื้อกันหนาวอ่ะ
อืม ที่ไหนเชียงใหม่
ที่เชียงใหม่
จริงเหรอ
เออ
แล้วเดี๋ยวหิมะก็ตกละบ้านเรา
เออ
คือมันเพี้ยนไปหมดเลยเนาะ
นั่นน่ะดิ
อากาศอะ
พายุพายุมาใช่ป่ะ เมื่อสองสองวันก่อนสองสามวันก่อน
ใช่
มันก็เลยเพี้ยน
อืม
มันติดแค่ตรงนี้แหละหวังว่านะ
ไปไหนกันไปดูคอนเสิร์ตเพราะว่าเราคือวัยรุ่น
ใช่แล้ววันนี้เราจะทำตัววัยรุ่น
เราจะไป camping ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าคอนเสิร์ตในในแคมป์
ใช่
ไปดูคอนเสิร์ตในแคมป์ใช่ไหม
ในหุบเขา
ในหุบเขาด้วย
นี่
เออ
เออ
ไม่มีเดินเดินใช่ไหมไม่เดินเนาะเขาไม่เดินแล้วนะ
เอาก็กว่าจะถึงก็ต้องเดินทั้งสองสามโล สักหน่อยนึง
ขอถามอันนี้ค่ะพี่หมากสักตั้งแต่อายุเท่าไหร่เหรอคะ
โอ้
ตอนย้อนดูละครเก่าๆก็เห็นสักแล้ว
สมัยที่พี่ยังจำไม่ได้เลยอะ
สมัยใจแตกอะ
สมัยใจแตกแล้วก็ <laughs> สมัยสมัยยังแบบ เออนั่นแหละสมัยยังจำไม่ได้อะจำอะไรไม่ได้อะ
สมัยใจแตกจำอะไรไม่ได้เลยเหรอสมองโดนกระทบกระเทือนอะไรมาล่ะคะ
เขาข้ามมาเลยเขาข้ามมาอยู่ดีปุ๊บ ยี่สิบกว่าเลยอะ
เวอร์
เคยไหมเคยเป็นไหมแบบอยู่ดีช่วงหนึ่งแบบของชีวิตอะเราใช้
มันหายไป
มันเราใช้จนแบบมันหายไปอะ แล้วมันนึกได้ตอนแล้วไม่ใช่นึกได้มาแบบ เขาเรียกว่า มันรู้ตัวเองว่าแบบเวลามันผ่านไปแล้วอะเมื่อเมื่อตอนแบบ
อืม
เอออายุเยอะเยอะไหม
ไม่เยอะเราคือวัยรุ่น
วัยรุ่น
วัยรุ่นเขาไปดูคอนเสิร์ตกันเราก็คือวัยรุ่น
ใช่ แต่สองทุ่มครึ่งนี่ตาปรือแล้วนะวัยรุ่น <laughs> พี่โป้ร้องแบบไปแล้วนะ
เออเขา เขาเล่นถึงกี่โมงอะ
นั่นน่ะดิ
เขาเล่นถึงกี่โมงอะ <laughs> เพราะถ้าสมมติว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ดึกมากไม่ไหวนะ
เฮ้ยไหวดิ เอาสรุปเพลงพี่โป้เพลงอะไรบ้างเดี๋ยว
นะ อืม
มีรู้จักไหม วันเกิดฉัน ทำไมมันจึงไม่มีใครจำรู้จักไหม
เสียงดีนะ
เฮ้ยธรรมดา warm มาแล้วอยู่บ้านทั้งวันเนี่ย warm มาแล้ว
วอร์มเสียงเลย ได้บอกว่าอ่านบท
อ่านบทด้วย warm เสียงด้วย
พวกพี่ไปดูคอนเสิร์ตที่ไหนกัน
ฉัน
เดี๋ยวจะบอกแล้วกันเนาะ สวัสดีค่ะ น้องหมากน้องคิมสวัสดีค่ะ
ใช่สวัสดีค่ะ
มีแต่คนถามว่าไปไหนกันน่ะ
ไปดูคอนเสิร์ตก็จะบอกว่าคอนเสิร์ตนี้ บัตรเต็มตั้งแต่เขาเปิดแบบสามสี่วันแรกแล้วมั้ง
จริงป่ะ
ใช่บัตรเต็มเลยเพราะว่า เขารับอยู่สิบที่
อ้าวไม่ใช่
เขาเล่นเขาเล่น
บ้า
เขารับเยอะเขารับเยอะแต่ว่าเนี่ยก็เต็มแล้วก็ แล้วก็เราก็ตรวจ เอ ที เค กันมาหมดแล้วทุกคน ไม่ตรวจไม่ได้
อืม ใช่แล้วก็มีหน้ากากด้วย เนาะ
รถเยอะอะไรเนี่ย
ไปดูคอนเสิร์ตพี่โป้
โอ้โห โป้งดีใจ
พี่จะไปดูคอนเสิร์ตจัสตินไหมคะ เข้ามาประเทศไทยไหมอ่ะ ต้องถามกี้ค่ะ มากกี้ไปดูมาแล้ว อืม เมื่อคืนฝันว่าเจอพี่หมาพี่คิมดีใจมาก จริงป่ะ
อืม แล้วเจอที่ไหนครับ
โหดีใจจังฝันถึงเราด้วย
อืม
สงกรานต์พี่คิมไปเที่ยวประเทศอะไรเหรอคะอุ๊บ
ใครบอก
เดี๋ยว เขาบอกเองอะเมื่อวานอะเขาบอกว่าจะไปต่างประเทศ
เหรอ
แต่ว่าไม่ได้บอกว่าไปประเทศไหน
อ๋อ
เออ เราจะ
รถเยอะอะทำความเร็วไม่ได้เลย
เดินทาง อุ๊ย
อากาศเหมือนฝนจะตกจะตกก็ไม่ตกนะเมื่อกี้เขาดูกล้องก็ไม่ตก
อ๋อใช่
ตอนนี้ยี่สิบหกองศากรุงเทพ
สามารถตั้งโทรศัพท์ได้ไหมเหรอ
ไม่ <laughs> ไม่ได้ครับร่วง
Um
เคยตั้งแล้วร่วง
I was just smiling listening even I don't really understand Thai. อ๋อ
Hi
Hi,
Hello
we're on our way to go watch concert
Yeah.
and it's like it's out of Bangkok and right now it's traffic jam. ถ่ายกล้องหลังให้ดูหน่อยค่ะ
อืม
ถ่ายกล้องหลังให้ดูหน่อยค่ะ อ๋อ ลมเย็นมากเลยครับจริง นี่
จริงลมเย็น
เดี๋ยวนะ อ่ะ ตอนนี้กำลังโฟลโฟลแล้ว ขับรถ ชอบพี่หมากเวลาทำ YouTube แล้วพาไปกินของอร่อยอร่อย
เหรอครับ
ต้องทำรายการกินละมั้ง
เขาบอกว่าต้องให้บีมาเทปเพราะว่าบีตลก
เขาตลกเหรอ
เออ
จริงปะ
เออ
I love your movies. Thank you. Whose concert? People Bo Yoki Playboy. That's the band's
ชื่อ เท่แล้วก็ตั้ง โยทำทำไมถึงโยคีเพลย์บอยนะ
band's name.
เจ๋งดี
Oh, I don't know. Hi, Indonesia. อืม Myanmar ใช่ ราอะไรนะ ราชการตามล่า หาของกิน ลากการตาม โอ้อ่านไม่ออก พี่คิมเบอร์ลี่จะมีละครไหมคะ มีค่ะ ถ่ายทำอยู่นะคะ จะมีอีเวนต์ soon ไหมบีมีไหม
ซูนเหรอเดี๋ยวขอคิดแป๊บเดือนนี้เหรอ
มีปะ
โหถ้ามีก็ปลายเดือนเลยนะครับน่าจะนะ
ปลายเดือนเลยเหรอ
น่าจะปลายเดือน
อืม
เราลองเข้า M-Flow ดูไหม
ไม่เอา จะส่งบินมานะ โอ้ยจริงๆด้วยอ่ะ M-Flow อ่ะ
เออเกือบละ M-Flow
ต้อง register ก่อนถูกไหมอืมเขาพูดชัดเจนยังอ่ะ
ใช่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 มันมัน ถูก
Speak English. We are on our way to go watch concert of Yoki Playboy concert. It's like a very famous nineties band that he loves so much. He can sing every song from them, which I can't. <laughs> คุณชอบดูหนังเรื่องไหนด้วยกันเออชอบดูหนัง About Time
อ๋อ movie เหรอ movies or series
Notebook เอ่อซีรีส์คุณไม่ดูซีรีส์อะไรเลยตอนนี้
ผมง่วงไง
เขาดูอันนี้อยู่ Business Proposal
ก็เห็นดูแล้วหัวเราะหัวเราะอยู่ผมก็
ก็ตลกอ่ะ
เออ ง่วง
Business Proposal คือน่ารักมากนางเอกคือน่ารักพระเอกก็คือดี เอ่อ
มีพระเอกเรื่องไหนไม่ดีบ้างเดือเกาหลีอ่ะดีทุกคน
ดีทุกคน
แต่ว่า แต่งงานไปแล้วหลายคน <laughs> ล่าสุดใครแต่งงานไปนะชื่ออะไรคนนั้นอะ หัวหน้า
หัว
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หัวหน้าฮงหัวหน้าฮงอ่ะเพิ่งมาประเทศไทยชอบมากเลย
อ๋อเหรอ
ไม่รู้ว่าชื่อจริงชื่ออะไร แต่ว่านางน่ารัก
ขอโทษแฟนคลับด้วยนะเราก็จำแต่หน้านะ
ใช่ Business Proposal สนุกมากร้องเพลงคู่กันสักเพลงก่อน บีช่วยบอกเพลงหนึ่งที่เขาสามารถเขาน่าจะรู้ได้ไหม
มีเอาเอาชื่อมาเอาชื่อเพลงมาเอาปกมาเอาซีดีมา แล้วก็เล่นเลย
มีใส่ซีดีได้ด้วยเหรอรถเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวนี้เขาไม่ใส่
เออว่ะเออ
<laughs> เด้
เดี๋ยวนี้เราไม่ใส่แล้วเหรอ
เขาไม่ใส่แล้ว
เออว่าทำไมไม่มีที่ใส่ซีดีอ่ะ เอ้ยจริง
เขาไม่มีที่ใส่แล้วตอนนี้เขาเปิดไอ้บลูทูธ
เฮ้ยไม่มีจริงเหรอมันไม่เผื่อแบบสำหรับใครที่แบบ
ไม่มีเออเขามีข้างหลังบอกไหม
แบบโอสคูล
โอ้นี่ไง ใช่เขามีข้างหลังบอกด้วยว่า
เออว่า
มองไม่เห็นน่ะ
เอ้านี่ไง
สารภาพ เขารู้จักไหม
บีไม่รู้จัก
เพลงเพราะเพราะเขารู้จักไหม
ขอเพลงเพราะที ช่วยทำให้เราหายเหงา ช่วยร้องให้ฟังแทนตัวเราช่วยปลอบเขาที
นะ
เอาใหม่
ทำร้าย
โปรดลงโทษฉัน
อ่ะอันนี้รู้จัก
วันนี้ฉันทำเธอร้องไห้
ร้องไห้
อ่า
เออ โอเคได้แล้วหนึ่ง
เออ ต่อ
ยิ้ม
ยิ้มที่อบอุ่น โอ้ยบีไม่ได้
พระ
พระจันทร์วันนี้เหรอ
เอออาจารย์หน่อย
จำเนื้อไม่ได้อ่ะต้องขึ้นมา
พรหมลิขิต
พรหมลิขิตบันดาลชักพา
จริงป่ะ
ไม่อันนี้เป็นเขาเอาเขามาร้องใหม่
อ๋อนึกว่าเขาร้อง
ล้นให้มาพบกันทันใดแต่ไม่รู้คืนนี้เขาจะร้องหรือเปล่านะ
request ได้ไหม
เออ <laughs> เขาเขียนแล้วก็พี่ครับพี่ครับบ้าไม่ใช่ในผับ
เอาไม่ได้อ่ะวันเกิด
วันเกิดฉันนั่นไงที่เขาร้องเมื่อกี้
อ่าโอเคโอเค
ทำไมมัน
ทอทอทอ
องค์การท่องเที่ยวทั่วไทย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 
อ้าว ไม่เอา ช่วงชีวิต
ช่วงชีวิตที่เคยมีเธอคือช่วงเวลาที่ฉันเป็นสุขในหัวใจรู้จักไหม
นะ คือ คืนนี้ขอหอม คุ้นๆน่ะ
เออคืนนี้ขอหอมเดี๋ยวนะ อุ้ย มันติดอยู่ที่ปากเนี่ย แล้วใครเลยจะรู
โอเครู้จัก
้เออ คืนนี้เราได้อยู่ด้วยกัน
เออเออเออเพลงนี้ใช่เพลงนี้ใช่
เออ
อีกแล้ว
อีกแล้ว
ฉันนั้นคิดถึงเธออีกแล้ว
ฉันนั้นคิดถึงเธออีกแล้วใช่
โอเคโอเค
ยังไงล่ะยังไง
สรุปเขาไม่ร้องเลยสักเพลงที่เขารู้จัก
ปรากฏร้องเพลงใหม่หมด
อยากมองเธอ
ป๊าบ อยากมองเธอในแง่ร้ายให้จิตใจได้หยุด
อ๋อ โอเครู้จักรู้จักรู้จัก
พัก แต่ยิ่งมองเท่าไรนั่นแหละ
โอเคแล้วก็ คำที่เป็นสุข
โอ้เพลงนี้ก็เพราะแต่ว่าเขาจำเนื้อไม่ได้
ใจน้อย
เพราะ จำเนื้อไม่ได้
ข้างเดียว
รักข้างเดียว แล้วใครก็จะรู้ได้หากมัวเก็บคำถามข้างในจะอย่างไร
โปรดเถอะ
โปรดเธอนะ แสดงว่าเธอรัก ครั้งหนึ่ง
สักครั้งหนึ่งอ่า
อ่าไงหลายเพลงอยู่
รู้จักโอเค โอเคโอเคผ่านผ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเขาจะมีคอนเสิร์ตที่ใกล้ๆกันติดติดกันเนี่ยแบบมีพวก Friday มาร้องมีพี่ก้อณัฐพล ศรีจอมขวัญมาร้องที่เขารวมตัวกันอ่ะ
เมื่อไหร่อ่ะ
เนี่ยวันเร็วๆเนี่ย
อ่ะ
ใช่
มา ปากีสถาน พี่หมากร้องได้ทุกเพลงก็ใช่ค่ะแฟนคลับอันดับหนึ่งเลยค่ะ เขาชอบ
ชอบชอบ
Hi โอเคเดี๋ยวถ้าไปถึงแล้วเดี๋ยวจะถ่าย story ฝากนะคะ
อืม
นะ
อืมใช่
ตอนนี้เมื่อยแขนมากเลย
ตอนนี้ตาลายไปหมดเลย
Speed your car looks so fast. Be careful, okay? Really? I don't think it's that fast because we're stopping right now. It's really bad traffic ahead. Mm. Hi พี่หมากได้ทุกเพลงได้ทุกแนวทุกสถานการณ์ <laughs> พี่ก็ถามว่าดื่มเวย์โปรตีนแทนมื้ออาหารได้ไหม
ไม่ตอบไปเลยครับ
อ่าดื่มได้นะคะคิมเบอร์ไลท์ค่ะ
ดื่มได้ ดื่มได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ก็แทนอาหารเย็นดีกว่า
ถ้าถ้า ถ้าช่วงนั้นน่ะอยากลดน้ำหนักจริงๆอะเนาะถูกไหม
ใช่แล้ว
หรือว่าอยากลดหุ่นลดสัดส่วนจริงๆก็ดื่มได้
Why you speak England?
ฮะ คือมี yes hi my friend
Hello. Hi พี่พลอยชิดจันทร์ ว่ากำลังจะปิดไลฟ์แล้วเชียว <laughs> เพิ่งมากันนะ
<laughs> ไป ไหม
How about Philippines? Hi Philippines อ๋อ
เปล่าเปล่าเปล่า
ไปไหน
ชวนแบร์ชวน
มาตามมา ตามมาเร็ว
ไม่มันไปไหนไม่รู้มันจะบินอุ้ย
อ๋อ พี่พาไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทะเลนี่ใช่ไหมอยู่ทะเลอยู่ปะ
ไปไหนไม่รู้
เหมือนจะอยู่แล้วทะเล
แล้วก็พรุ่งนี้มันถ่ายละครมั้ง
อืม
เห็นมันบอก
ใกล้ปิดกล้องแล้วเนาะ อืม Hi Indonesia คิมิ ดีค่ะ สวัสดีค่ะ จะไปแล้วนะทุกคน
ครับเริ่มมืดแล้ว
ใช่ เริ่มมืดแล้ว แล้วก็เริ่มเมื่อยแล้ว
หน้าเนี่ยเริ่มมืดแล้ว มองซ้ายมองขวา
ขับรถตั้งใจขับรถดี
โอเค
ๆ โอเค ไปแล้วนะคะ ถึงคอนเสิร์ตแล้ว
สรุปรถคันนี้ไม่มีที่ใส่ซีดีจริงๆเหรอ
เดี๋ยวบอก มันไม่มีรถคันไหนที่ใส่ซีดีได้แล้วจ้ะ
จริงเหรอ
อ๋อ
จริงเหรอวะ มันต้องมีดิบี
มีก็ไปใส่สิซีดีนั่นน่ะยี่ห้ออะไรอ่ะที่แล้วก็ใส่ลำโพงด้วย แล้วก็มีไฟไฟด้วย
เออเออให้มันวิ่งวิ่งนะ
โอเค Bye everybody.
Bye bye see you.
Bye bye. See you.